สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้จะพาเบิ่งต้นมะลิ้นจี่เด้อค่ะ นี่ค่ะเบิ่งต้นลิ้นจี่ นี่พันธุ์ น.พ.1ค่ะ ต้นลิ้นจี่พันธุ์ น.พ.1ค่ะ เบิ่งพุ่นนะคะ สูงใหญ่ค่ะ สูง 1 ถึง 2 เมตรค่ะ นี่ค่ะ ต้นบักใหญ่เลยค่ะ รับการออกผลค่ะ พร้อมปลูกแน่นอนค่ะ ระบบรากแข็งแรงค่ะ ทุกคน ลง นี่ค่ะ ต้นสูงขนาดค่ะ ต้นละ 350 ค่ะ 500 1,000 บ่ขายค่ะ ขาย 350 ค่ะ ใผเอาหลายก็ลดให้ค่ะ ใผเอา 10 ต้นนะคะ 10 ต้นแถม 1 ต้นค่ะ นี่ค่ะ ต้นละ 350 นี่ต้นงามๆค่ะ นะคะ นี่ต้นสวยๆค่ะ นะคะ ต้นบักใหญ่ค่ะ ไปปลูกกะสิซ้ำประมาณ 2 ปี 3 ปีนี่แหละค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ราคา 350 500 1,000 1,500 2,000 2,500 ค่ะ 3,000 5,000 ต้นใหญ่ขนาดค่ะทุกคน อันนี้ต้นละอัน 350 ค่ะ ทางพุ้นกะสิต้นประมาณ 500 ค่ะ กลับกล้องมาทางใด <laughs> อันนี้เป็นต้นชมพู่ค่ะ ต้นชมพู่ ต้นนี้ก็ 350 ค่ะ มีต้นละ 100 ต้นละ 100 ต้นละ 250 แล้วก็ 350 ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ต้นละ 350 จนฮอด 500 ค่ะ 500 ก็สิต้นใหญ่ค่ะ สูง 2 ถึง 3 เมตรเลยค่ะ แต่มันพุ่มงามค่ะ พุ่มงามขนาดเลยค่ะ อันนี้ต้นละ 350 ค่ะ ชมพู่พันธุ์ทับทิมจันทร์นะคะ พันธุ์ทับทิมจันทร์ หน่วยสีแดงค่ะ ซื้อไปปลูกติดหน่วยปั๊บเลยค่ะ ตอนจากต้นแม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นแม่พันธุ์นะคะ ปลูก 5 ไร่ค่ะ ต้นชมพู่นี่ปลูก 5 ไร่ค่ะ ปลูกมาจักปีแล้วค่ะ ประมาณ 20 กว่าปีแล้วค่ะ ปลูกมา 20 กว่าปีแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นไงแล้วค่ะ ตอนค่ะ ขายดีแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ใครสนใจกะโทรมาได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ หรือ 0931035653 นะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยค่ะ พร้อมปลูก มีบริการส่งพร้อมค่ะ ขอแค่ส่งค่าน้ำมันรถให้ค่ะ <laughs> ปลูกฟรีพร้อมค่ะ แถมยังแถมอีกพร้อมด้วยค่ะทุกคน แถมสิแถมต้นหนึ่งให้ค่ะ แถมต้นหนึ่งให้ซ้ำๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ใครสนใจก็โทรมาได้นะคะ บ่ทันก็แวะมาก็ได้ค่ะ บ้านหนองเดิ่นค่ะ บ้านหนองเดิ่น ตำบลเหล่าบัวบาน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามนะคะ แวะมาได้นะคะ มาเบิ่งได้ มาชมสวนได้นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ